สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เรามีผู้ชายมารายการเราแล้วพี
เรามีแขกรับเชิญผู้ชายคน
่
คนแรก
แรกของเรา
พี่หมอโอ๊คค่ะนายแพทย์สมิทธิ์อริยกุล
ขอบคุณมากครับ เป็นเกียรติอย่างสูง
เราอะจะได้ยินเรื่องเล่าเล่าขานต่างๆ ส่วนใหญ่จะผ่านโอปอ
ผ่านโอปอ
ก็คือการนินทานั่นเอง <laughs> ของกรุ๊ปลับภรรยา
ไม่ กรุ๊ปลับซึ่งพี่อยู่ด้วยไม่ใช่เหรอคะ
พี่อยู่ด้วยเขาอยู่ด้วย
พี่ก็ได้อ่านอะไรหลายอย่าง
ได้อ่านอยู่ครับ
ก็แต่เรารู้สึกว่าวันนี้เราอยากฟังจากแบบหมอโอ๊คบ้าง
ใช
และในข่ณะเดียวกันเราก็รู้สึกว่าพี่หมอโอ๊คน่าจะมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่จะเอามาฝากสตรีมีคลาสได้อย่างแบบลงตัวที่สุด
จริงเหรอ
แต่เมื่อกี้ก่อนเข้ารายการพี่โอ๊คถามว่าผมมาทำอะไรที่รายการนี้
ผมทำอะไรตอนแรกคิดว่าเอ๊ะผิดรายการหรือเปล่า
งง ผิดรายการไม่ผิดไม่ผิด
ไม่ถูกต้องแข
ครับ
ถูกต้อง
กรับเชิญผู้ชายคนแรกของเรา
จริงๆทีนี้เนี่ยสิ่งที่เราคุยกับโอปอไปตอนนั้นที่โอปอมารายการเราเนี่ยก็คือโอปอก็จะบอกเสมอว่าพี่โอ๊คอะค่ะบ้านเขาเนี่ยแบบเรียบร้อยมากจนปอแบบอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยอยาก
อ่าอ่าอ่า
อืม
ในความแตกต่าง
รู้ว่า เออการโตขึ้นมาของพี่โอ๊คเนี่ยคือแบบที่บ้านเรื่องมารยาทเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญขนาดไหน
อืม จริงๆก็ เรียกว่าเป็นระเบียบดีกว่าครับอ่าที่บ้านเป็นบ้านที่ค่อนข้างจะทำอะไรเป็นเหตุเป็นผล
อ่า
ค่ะ
และเป็นระบบระเบียบ
อือหือ อืม
ไม่ถึงขั้นว่าแบบไม่ได้แบบเชื้อสายเจ้า <laughs> ต้องขั้น
อ่านึกออกนึกขั้นเขา
คุณหญิงแม่
ไม่ใช่เออก็เป็นเป็นเป็นครอบครัวของคุณพ่อคุณแม่เป็นเป็น
production ไม่ใช่
professional อ่ะคุณแม่เป็นหมอฟัน
ค่ะ
คุณพ่อเป็นวิศวกรเนี่ยทุกคนทำงานทุกคน
ทุกคนเป็น
academic
ยุ่ง
ระเบียบ
มาก
academic ทุกคนแบบวิทยาศาสตร์
อ่า
แบบตั้งใจในการทำงานมีตารางชัดเจน
อ่า
ค่ะ
โตมาพร้อมกับตารางที่เป๊ะครับ
อ
คือตื่นนอนเวลาเดิมทุกวันไม่เว้นเสาร์อาทิตย์
ืม
ตั้งแต่จำความได้
ตั้งแต่จำความได้ไม่เคยรู้สึกอยากตื่นสายเลยในชีวิตนี้
ปัจจุบันนี้ยังตื่นเวลาเดิมไหมคะ
เวลาเดิม
ไม่เคยอยากตื่นสายเลย
บอกไปถามโอปอได้เลย แล้วเป็นคนที่ตื่นปุ๊บ คือคุณพ่อคุณแม่จะสอนเลยครับว่าต้องตื่นหกโมงครึ่ง ทุกวันนะฮะแล้วก็พอตื่นปุ๊บห้ามแบบ
ค่ะ
ง่วง
นอน
ตื่นปุ๊บเปิดม่าน
งอแงไหม
คือแบบเป็นเป็นโฆษณาอลัน
รับพลังแสงอาทิตย์
ใช่
ที่แบบสดใสแล้วอย่างเงี้ยจริงๆอ่ะ
สุภาพบุรุษที่ดี <laughs> เปิดม่าน
แล้วเออ เฮ้ยเอาจริงดิวะ
เป็นอย่างนี้จริงๆเป็นคนอย่างนี้จริงๆแล้วแบบเหมือนเราจะตื่นทันทีแล้วก็เหมือนไม่เคยรู้สึกอิดออดอ่ะ
มีจริงๆว่าเฮ้ย อืม
เป็นคนไม่อิดออด
คุณพ่อคุณแม่ดุหรือว่ายังไง
ไม่ดุเลยครับแต่ท่านทำเองด้วยไง
อ่
ทำให้เห็น
ผมรู้สึกว่าทำทุกวันเป็นเรื่องปกติ
า
อืม
หกโมงครึ่งตื่นปุ๊บกินข้าวเจ็ดโมง
กินข้าว
นั่งทานเอง
กินข้าวเป็นยังไงมารยาทบนโต๊ะอาหารของที่บ้าน
อืมผมมองว่า
จริงไหมที่เขาพูดเรื่องว่าต้องมีไข่ตอกๆอ่ะ
ไอ้ไข่ต๊อกต๊อกอะเหรอ <laughs> อันนี้แบบล่ำลือมาก
เออ
ก็มีจริงๆ <laughs> ก็มีจริงๆแต่ว่าก็ไม่ได้แบบหืมเป็นแบบเซตอะไรใหญ่โตอะไรขนาดนั้นคือไม่ใช่ครอบครัวร่ำรวยมหาศาลอะไรแต่ว่ามีระเบียบครับก็คือทานต้องทานให้หมดอิ่มแล้วก็เก็บ
อืมอืมอืม ค่ะ อืม อืม
แต่ที่สอนมากๆเลยแล้วก็รู้สึกว่าเป็นประโยชน์แล้วก็ดีใจที่คุณพ่อคุณแม่สอน
คือ
คือท่านจะย้ำเสมอว่า เป็นลูกชายเนี่ยมองด้วย คนอื่นทานหรือยัง
อืม
แล้วก็สมมติกับข้าวเป็นชิ้นๆนะครับ
ค่ะ
เราเห็นนะบางบ้านสมมติบ้านเพื่อนเราไปกินข้าวบ้านเนี่ยเหมือนกับคุณพ่อคุณแม่ก็จะชอบเชียร์ทานเยอะๆลูกโอ้ทานเยอะๆเก่งกินแข่งกัน
อืม อืมอืม อ่าอ่า
จำได้เลยว่าไปทานอาหารบ้านเพื่อนแล้วเพื่อนทานผัดหอยลาย
ค่ะ
อืม
ผัดหอยลาย
ผัดหอยลายใช่ไหมแล้วก็เพื่อนเพื่อนก็เพื่อนผู้ชายกินกันใหญ่เลย ง้ำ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 แล้วก็แข่งกันกองเปลือกหอยลายใครสูงกว่ากันคนนั้นแบบเก่งแล้วแม่ก็แบบตบมือเราก็รู้สึกว่าโอ้โหถ้าทำอย่างนี้ที่บ้านนะโดนเลย
โดนแน่
มันคือมันคือการเล่นน่ะ
อ่
ถูกไหมครับ
ๆไม่เล่นอาหาร
า
ถ้าเป็นชิ้นๆให้มองก่อนมีกี่ชิ้นแล้วพ่อคุณพ่อคุณแม่สอนเสมอให้ตักให้น้องสาวก่อน
อื
ตักให้ก่อน
ม
โอปอเธอได้ของดีไปจริงๆเธอได้ของดีไป
จริงๆเนี่ยไงตัวอย่างของการบอกว่าเจอคนดีสักทีแล้วจะ
มันแต่
อ่า
เป็นอย่างเงี้ย
ว่าเล็กๆน้อยๆเราว่าเล็กๆน้อยๆนะ
แต่มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่สำคัญนะคือคือ
ใช่
อืม
โมเมมองว่าคือหลังจากเนี้ยอลินอลันก็จะแบบเรียนรู้ในสิ่งเนี้
เอาเราสอนนะ
ที่สุด
ยต่อไปอ่ะ
เราก็สอน
ตักให้น้องสาวก่อนแล้วตักยังไงต่อถึงตักให้ตัวเอง
แล้วก็แล้วก็ตักให้ตัวเองแล้วก็ดูด้วยไม่ใช่ว่าสมมติมีสี่คนมีสี่ชิ้นเนี่ยอยู่ดีๆเราจะไป
สองชิ้นมัน
สองแล้ววันนี้อยากกินสองชิ้นก็ตักมาอย่างเงี้ยไม่ได้เราก็ต้องทานก่อนแล้วก็ก็ถามก็ได้หรือว่าคุณพ่อทานไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ถ้าเราชอบจริงๆก็คุยกัน
ไม่ได้ คือต้องแบ่งให้ได้ก่อนให้ทุกคนได้ทานเพราะโดยทั่วถึงกัน
มันเหมือน เรื่องเล็กนะพี่จ๋าแต่ว่ามันทำให้มันติดตัวเราไปเลยครับ
อืม
จะบอกว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นเหมือนพื้นฐานของการสอนให้ไม่รู้สึกเห็นแก่ตัวไหม
อ๋อใช่ใช่ใช่
อืม
นิดนิดคือเหมือนแบบเราเผื่อแผ่คน
จะ
ใช
อื่น
จะไม่ก่ล้ากอบโกย
ค่ะ
อืม
เวลาที่เรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ควรจะเป็นสิทธิ์ของทุกๆคนที่อยู่ในที่เดียวกัน
เราเคารพสิทธิ์ของทุกๆ
อืม
อ่าแล้วทีเนี้ยผมว่าคนรอบข้างจะเห็นนะ
คน อืม
อ่าพอเรารู้สึกเราแบบแคริ่งเรื่องเนี้ยเขาจะสัมผัสได้ว่า
อืม
เออคนนี้น่าคบหานะ
อ่าใช
ไม่ได้ดูเป็นคนแบบ
่
เอาแต่ตัวเองอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นแบบคุณสมบัติสำคัญของยิ่งเป็นผู้ชายเนาะมันสำคัญนะผมว่า
เทคอย่างเดียว ใช่ ดีจังเลยอ่ะ
ทีเนี้ยเป๊ะขนาดเนี้ยพี่คือด้วยความเป็นผู้ชายแหละ
ครับ
มันต้องมีคำถามว่าแล้วพี่ในใจมีจังหวะไหนที่รู้สึกแบบอยากแหกกฎบ้างไหมที่ทำมาคือความเป๊ะความระเบียบในชีวิตเนี่ยมีแบบไปเจอเพื่อนอย่างที่พี่โอ๊คบอกไปเจอกลุ่มเพื่อนเจอใครแล้วอยากจะแบบเฮ้ยก็อยากจะปล่อยฟรีบ้างอะไรเงี้ยมีบ้างไหม
อืม ครับ อืม ครับอย่างพี่นะพี่รู้สึกไม่เคยต่อต้านเลยเพราะเราไม่เคยรู้สึกว่ามันเป็นกฎ
อืม
ตลกไหมมันเหมือนกับผมเกิดมาพร้อมกับ รูทีนแบบนี้
ก็ชินแล้วก็ดีมันก็ดี
ก็กลับบ้านอาบน้ำทานข้าวอ่ะคุณพ่อคุณแม่ทำงานคุณแม่เป็นหมอฟันต้องตรวจคนไข้ตอนเย็น
อ่า อืม
อ่ะดูแลน้องน้องกินข้าวยังอ่าทำกันบ้านก็ต้องนั่งโต๊ะทำถ้าไม่ทำก็ไม่มีอะไรไปส่งกูไงอะไรเงี้ยเหมือนเรารับผิดชอบตัวเองก็หนึ่งทุ่มนั่งทำอะไรเงี้ยครับเราไม่รู้สึกว่าโอ้โหเป็นการบังคับและท่านไม่เคยบังคับ
อืม มันก็เป็นเหตุเป็นผลอยู่แล้วอ่ะอืม
อืม
ไม่ทำก็ไม่ทำแต่ก็รับกรรมเองนะ
<laughs>
แต่นี่คือหน้าที่ใช่ไหมนี่คือหน้าที่ที่เราต้องทำ
<laughs> อันนี้คือหน้าที่ถ้าจะมาร้องไห้ก็มีตอนเด็กๆว่าอ่าลืมบ้าง อยากเล่นบ้างก็ท่านก็ไม่ได้ว่าอะไร
อยากเล่น
ก็ไปเล่นแต่ก็ไปรับกรรมเอาเอง
ก็ไปเล่นแต่พอแบบเละเทะมาร้องไห้ก็โดนนี่ไงทำไมร้องไห้ ก็ไม่ทำเอง
เคยโดนตีไหมคะ
อย่างเงี้ย เคยครับ
โดนด้วยเหตุ
ครั้งเดียวในชีวิต
อ่า
ครั้งเดียวนะครับก็คือตอนนั้นก็มีญาติญาติ
ด้วยเหตุอันใดคะพี่
มาเล่นด้วย ก็จำได้โอ้พี่แบงค์สามีคุณนินานี่แหละ <laughs> คุณพัชระพี่แบงค์เนี่ยมีความเป็นหัวโจก
อ๋อคุณพัชระค่ะ จ้ะ
เหมือนกับเขาจะเป็น Big Brother ตลอดเวลา
อ่าอ่า
คือญาติญาติเนี่ยครับโชคดีมากใน generation เดียวกันเนี่ยเป็นผู้ชายสี่คนอายุเท่ากันเกิดปีเดียวกัน
โอ้พ่อแม่รับมือ
โอ้ไม
ไล่กัน
ยังไง ญาติญาติรับมือยังไง
ไล่กันสี่คนอ่ะเออแล้วก็เป็นลูกพี่ลูกน้องเล่นด้วยกัน
ค่ะ
วันนั้นก็มาบ้านเราก็สนุกอ่ะ
อืมอืมอืม
อืม
พี่แบงก์ก็บอกเนี่ยรู้ไหมว่าพื้นอ่ะมันเปลี่ยนเป็นลานสเก็ตได้
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
นี่ประถมไว้ประถม เราก็แบบซื่อไงน้องน้องเล็กในรุ่นสี่คน
จริงเหรอ
ยังไงอ่ะอลันมากเลยนะจริงเห
อะไร
อลัน
รอจริงเหรอตื่นเต้นมากพี่แบงก์ก็เอาเลยครับเปิดแป้งมาโรย สองกระป๋องเอาน้ำใส่ลงไปน้ำใส่ลงไปแล้วก็ลื่น
อุ้ยแบงค์โหด
แล้วก็แบบ เล่นเหมือนแบบ
สไลด์สไลด์สเก็ต
สไลด์ฟรูฟรู คุณพ่อขึ้นมา กลับบ้านทุกคน <laughs> โดนตี
โดนตีเรียบร้อย
และโดนให้เช็ด
อือหืออัน
ทั้งหมด
หนึ่งครั้งถ้วน
ไหนเจ็บกว่ากันนะ
เช็ด
เจ็บในหลายแง่มุมมากเจ็บในหลายแง่มุมมากหนึ่งอาย คือญาติญาติมาเล่นที่บ้านทุกคนหมดสนุก
อืม อ่าอ่าอ่าโห
อ่า
มาเพราะเราด้วยเราก็เป็นผู้สมรู้ร่วมคิดอันดับต้นอ่ะ
เราเป็นตัวการเลยนะ อ่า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 
อืมแล้วก็เราก็รู้สึกว่าแบบคุณพ่อก็บอกว่าเนี่ยมันไม่ใช่ของเล่น
อืม
อืม
เนี่ยแล้วทำแบบเนี้ยท่านพูดว่ามันไม่ใช่โอ๊คที่พ่อรู้สึกว่าโอ๊คเป็น
โอ
เจ็บมากเจ็บกว่าตีอีกอะ
้ย
เจ็บกว่าตีอีก
ตีมาเถอะอย่าพูดเลยคำนี้
ไม่แต่แสดงว่าเป็นเป็น
ใช่ไหมคุณพ่อ
เจ็บมาก
เป็นคนที่โตมากับความเป็นเหตุเป็นผล
เป็นเหตุเป็นผล
ใช่
เนอะ
แต่ว่าเรื่องเรียนได้ข่าวว่าสนุกมากเคยคุยกับพี่โอ๊คว่าเราคุยกันเรื่อง
ครับ
Sky Castle พี่โอ๊คบอกว่า มันมีการลงมันมีการแบบวางแผนเรียนกันจริงๆไม่ได้ไม่ได้บังคับอย่างนั้นแต่ของพี่โอ๊คไม่ได้โดนบังคับอย่างนั้นแต่มีการวางแผนเรียนจริงจังอย่างนั้นจริงๆใช่คือพี่ไม่พี่เนี่ยเอาแค่ลงนั่งทำกันบ้านยังยากเลยอะพี่เลย
<laughs> โอ้ย จริงเหรอ ไม่นะไม่นะ จริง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 
อืม
ไม่ไม่มีแง่มุมนี้
ไม่มีแผนการเรียนใดๆทั้งสิ้นอะเราอะ
การเรียน <laughs> ไม่มีอะ
<laughs> ไม่มีอะ
ตอนเรียนเป็นยังไงมั้งคะ
ถือว่าเป็นการแชร์นะ
อ่าเออแชร์แชร์
ผมผมยอมรับนะผมเนี่ยเด็กเรียนตัวจริง
เชื่อ
อืม
เป็นนักทำข้อสอบอะพูดอย่างเงี้ย
เออเป็น บอกเป็นนักหมอโอ๊คเรียกตัวว่าเป็นนักทำข้อสอบ
นักทำข้อสอบอะ ไม่ได้เก่งกว่าคนอื่นเท่าไหร่หรอกแต่ว่าทำข้อสอบเก่ง คือรู้วิธีที่จะทำให้มันดีอะ
เดี๋ยวมันมีวิธีเหรอคะ
มันมีจิตวิทยา
มีนะ
นอกเหนือ
การ
ผมรู้สึก
จากอ่าน
ทำข้อสอบ
ว่า
หนังสือเป็น
อ่ะพี่หนูว่าหลายคนอยากรู้
มันจะแบบมีวิธีที่เราจะวิเคราะห์มันได้อะไรแบบเนี้ยเออนะฝากน้องๆแล้วกัน
ขอค่ะ ขอค่ะ
ค่ะ
นะครับอันที่หนึ่งก็คือ ผมเป็นคนที่อ่ะตอนเรียนแน่นอนมีวินัย
อืม
อืม
หนึ่งทุ่มอ่านหนังสือ แล้วก็ทำการบ้าน
ตายแล้ว
ทุกวันแล้วก็ค่อยนอนเป็นเรื่องปกติ
อ่า
ไม่มีอย่างอื่นมา
ทำไมรู้สึกเหมือนโดนด่าเราโตมายังไงก็ไม่รู้อะ
เกี่ยวข้องอะไรเงี้ย
<laughs> เราโตมายังไงวะพี่
เราโตมายังไงกันวะต่อค่ะ
ไม่แต่เราก็มีเวลาพักผ่อนนะเสาร์อาทิตย์ก็จะมีเวลาอะไรเงี้ยครับแต่ว่ามันก็ต้องมีเหมือนเวลาที่เรากันไว้คือจำได้ว่าเป็นคนอ่านหนังสือทุกวัน
เข้าใจ รูทีนของมัน อืม
เหมือนวันเสาร์อย่างเงี้ยเล่นเสร็จก็จะมี timing ช่วงหนึ่งที่อ่ะละเราจะอยู่กับตัวของเรามีโต๊ะของเรา
อ่านหนังสือ
อืมอืม
ต้องขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่เหมือนท่านก็วางระบบระเบียบอะครับคือจะเป็นเด็กที่มีโต๊ะของตัวเองมี
ค่ะ อ่า
อืม
ตู้ของตัวเอง
ตู้หนังสือ
ตู้หนังสือของตัวเองหนังสือของเราเรียงอยู่อย่างนี้นี่คือโต๊ะของเราไม่มีใครมีสิทธิ์มาใช้นี่คือโต๊ะของโอ๊คนี่
อ่า
โอ้
คือโต๊ะของน้องสาว
เด็กทุกคนมีแต่ไม่มีใครนั่ง
จริงเหรอ
<laughs> จริงบ้านเราก็มีแล้วเราก็มีการ์ตูนเซเลอร์มูนอะไรของเราไปอะไรอย่
แต่ <laughs> เปลว่า
แต่มันเป็นมุมนะ
แต่แปลว่ามันเขาเรียกว่าสิ่งแวดล้อมมันส่งเสริมให้เรา
มันเป็นห้องสมุด
อื
อ่าคือแบบอยู่ในบ้านมันไม่ได้เป็นบ้านใหญ่โตไม่ใช่คฤหาสน์แบบ
ม
อืมอืม
บ้านทรายทองอะไรกันนะ
แต่ว่า
<laughs> เพราะว่าภรรยามักจะชอบจินตนาการไปทางนั้นแต่
นางถือฉลอมเลยนะถักเปียถือ
ใช่ใช่ใช่
นั่งถักเปียมาเลย
ฉลอม
ตลอดเวลาชอบแบบนั้นแต่ว่ามันก็คือห้องเล็กๆ
อะเออเออเอออ่ะต่อต่อ ค่ะ
ที่ที่บ้านกั้นเอาไว้
ค่ะ
อืม
ผมรู้สึกว่าเด็กทุกคนมีโต๊ะ
อืม
อืม
แต่โต๊ะมักจะอยู่ในห้องนอน
ใช
ใช
รู้สึกไหม่เออไม่นะอันนี้แยก
่
อ๋
อยู่ในห้องเนี้ยแหละ
นี่ไง
อ
อ่าสำคัญนะครับ
คือบรรยากาศมันชวนอ่านหนังสือไม่ใช่ชวนนอนเล่นชวนดูทีวีหรือชวน
ใช
อ่านไปเห็นเตี
อะไรเลยนะ
่
ยงไปอะเนอะ
และและท่านก็จะ respect เราว่าสมมุติเรานั่งอยู่ในมุมเนี้ยคือเวลาของเราเราจะอ่านหนังสือจะทบทวนบทเรียนจะอ่านหนังสืออ่านเล่นหรืออะไรเนี่ยแต่เราต้องนั่งอยู่ตรงนั้นน่ะ
อืม ก็คือจะปล่อย
มันเริ่มต้นจากอย่างนั้น
อ
อ่านะฮะตอนเด็กๆเนี่ยอาจจะมีความ
ืม
strict มากนิดนึงก็คือเหมือนกับท่านก็จะมาช่วยดูอ่านอะไร
อืม อืมอืม
ทำการบ้านอะไรวันนี้บทเรียนเป็นยังไง
อืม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 
ที่ชอบมากคือท่านชอบให้สรุปให้ฟัง
อื
อืม
มจับใจความแต่เด็กเลยจ้
คุณพ่อคุณแม่เนี่ย
คุณ
า
พี่มันเป็นคำถามง่ายๆเลยนะโอ้วันนี้เรียนอะไรบ้างอะลูก
พระ เช่น
ใช่ไหมมันคือเหมือนเออวันนี้เราเรียนอะไรบ้างวะ มีเจ็ดแปดวิชาใช่ไหมเด็กๆปกติมีเจ็ดคาบเราก็ย้อนอ๋อชั่วโมงนี้เรียนอันนี้แม่ชั่วโมงนี้เรียนนี้ครับนี่เรียนนี้ครับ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 ไล่ไป
ในขณะที่พอแม่ถามพี่พี่ถอดจิตไปเลย วันนี้เรียนอะไร ถามว่ากินอะไรแทนได้ไหมอะ
<laughs> แล้วทีนี้พอมันมันวิธีการ
อ่ะ
มันเริ่มจากจุด
แบบเนี้ยมัน
อ่
มันไปถึ
เล็กๆ
า
งข้อสอบยังไงพี่มันลิงก์กันยังไง
อ่าครับ อันที่สองก่อนดีกว่าเวลาเตรียมสอบ
อ่า
ค่ะ
อันนี้เริ่มโตขึ้น
ค่ะ
อืม
ถ้าโตขึ้นเราจะเริ่มมีสิ่งที่เรียกว่าตารางสอบ
อ่าถูก
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
อ่านะฮะเรารู้ปุ๊บเราต้องลง schedule มันคือตารางสอบ
ค่ะ
มัน fix มาแล้ว
ว่าสอบวันนี้วันนี้วันนี้
ใช่สอบมาวันนี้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 ใช่ไหมฮะจัดลำดับไว้ในใจเลยว่าอันไหนที่เรากลัวที่สุดอย่างผมเนี่ยผมไม่เก่งเลขเลยเป็นเด็กวิทย์ที่ไม่เก่งเลข
จริง
นะฮะต้องใช้ความพยายามอุตสาหะอย่างรุนแรง
คำว่าไม่เก่งของเราไม่เท่ากันเชื่อปะคือเว็บที่บอกว่าพี่ไม่เก่งเลข
หนูทดเลขในใจยังไม่ได้เลยพี่
พี่ ผมเข้าใจยากนะผมเป็นคนแบบไม่มีพรสวรรค์เรื่องนี้เอาอย่างนี้แล้วกัน
อ่ะ
อ่ะ
ต้องใช้ความพยายามเยอะนะครับถ้าเรากลัววิชาไหนเรารู้สึกว่าเราต้องใช้เวลากับมันเยอะ
อืม
ค่ะ
อืม
อ่าเราก็หยอดไปเลยว่าวันไหนเราจะอ่าน เลขล่วงหน้าเนี่ยปกติเนี่ยนะฮะเตรียมสอบถ้าในวัยมัธยมมันจะใช้เวลาประมาณสองสัปดาห์
สอง
อ่าอ่า
ได้สองถึงสาม
สัปดาห์
อ่าอ่า
สัปดาห์เนี่ยมันอยู่
อ่า
เราก็อาจจะใส่ชั่วโมงที่เป็นเลขเยอะนิดนึงอันไหนเราชอบเรารู้สึกเราเก็ตผมเป็นคนชอบวิทยาศาสตร์
เลขเยอะหน่อย
คือเรียนในห้องอ่ะเรารู้สึกว่าอิน
เราเข้าใจ
อินและเข้าใจง่าย
อินและจบ
สนุก
เราก็อาจจะไม่ต้องใส่เยอะ
อืม
อ่านะครับแล้วก็อย่างแบบบางอย่างที่เรารู้สึกว่าอันเนี้ยเราจะท็อปอย่างเงี้ย
ฉัน
เราก็อาจจะแบบใส่พิเศษลงไปให้เขานิดนึง
ฉันชอบการเก่ง
ใส่บ้าง
ใส่บ้างและมีชั่วโมงพิเศษให้มันใกล้ๆวันสอบ แล้วพอพอเรียงเรียงเรียงมาอย่างนี้ใช่ไหมครับวันที่ล่วงหน้าที่จะสอบอันนั้นน่ะก็อย่าอุตริไปลงวิชาอื่นมาเข้าใจไหม
เฮ้ย อ่าอ่าอ่า
อ่ามันจะมีเพื่อนที่แบบสลับทำไมคือ
คือแล้วแกจะเอาสมองส่วนเนี้ยไปจำอย่างอื่นทำไม
สร้างความสับสนเออสร้างความสับสน
พรุ่งนี้
จำอันนี้ก่อน
ให้ตัวเองทำไม
พรุ่งนี้สอบเลขอ่านภาษาอังกฤษ
อ่านภาษาอังกฤษเพราะภาษาอังกฤษจะเป็นอีกวันหนึ่งอะไรเงี้ยแต่เลขก็โอ๊ยไม่รู้เรื่องงั้นข้ามไปเลยละกันเนี้ยมันจะมีคนเป็นแบบมีจริงๆหนีไงใช่ไหมครับ
จะสอบเออ
<laughs> ถ้าเราทำแบบนี้เราจะไม่เกิดการแบบบินหนีดีกว่า มนุษย์เวลาเจอ crisis ภาวะคับขันจะมีสองอย่างจะสู้หรือจะ
อืมอืมอืม
สู้หรือหนี
หนี fight or flight ใช่ไหม
อ่าอ่า
ถ้ามันดูจวนตัวมากเราจะบินหนี
ใช่ใช่ใช่
เราอย่าทำให้มันเกิดขึ้นเราสู้ก่อนนะครับเราก็เรียงเรียงแบบนี้
คือวางแผนแหละเป็นคนมีมีมีการวางแผน
วางแผน วางแผนวางแผน
แล้วเป็นไงแล้วเมื่อไปเข้าห้องสอบแต่เตรียมตัวเช้าเช้าเอางี้ดีกว่าเช้าเช้าวันสอบเริ่มต้นตื่นนอนยังไง
ปั้งห้องสอบ ทำให้ปกติครับโดยเฉพาะการสอบใหญ่ๆนะฝากน้องๆเลย
อืม
สมมติสอบแบบโอเน็ตเอเน็ตอะไรก็ตามอะไรเงี้ยที่มันเป็นการสอบแบบใหญ่โตมากในชีวิตอย่าพยายามแบบวันนี้ฉันจะบำรุงบำเรอตัวเองอย่างพิเศษ
อ่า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  เออ กินอะไรที่ไม่เคยกิน
ใช่ก็อาจจะทำให้คุณขี้แตกได้ <laughs> หรือ
รวน system รวนวันนี้เออ
ใช่มันเยอะมากมันมีจริงโอ้วันนี้ฉันจะแบบว่าพิเศษสุด
อ่
หรือ
เพื่อชีวิต
า
หลับ
เออไม่ต้องหรอก
เออ
<laughs> อย่าพึ่ง
ให้ทำตัวปกติ
ปกติ
ทำตัว
กินอย่าง
ที่สุด
ปกติทานที่เราชอบ
ที่ทำทุกอย่างอืม
อ่าแล้วก็เรารู้สึกว่ากินคาร์โบไฮเดรตอ่ะ
อืม
มันจะโดยตรง กับสมอง
โดยตรงยังไงคะ เหมือนไปเข้ายิมเลยอ่ะ
ใช่ จริงๆสมองเนี่ยมันใช้กลูโคสครับอ่าก็ทานให้สมดุลทานคาร์โบไฮเดรตได้อ่า
นี่ไง
อันนี้อันนี้เรื่องจริงนะอันนี้ไปใช้กันได้นะครับข้อสอบเนี่ยครับมันจะมีโครงสร้างของมันอยู่
หน้าเขามีความสุขมากอ่ะ
เขามีความสุขในการเล่ามากอ่ะเขา
ไป
หน้าเขา
อิน
ใหญ่แล้ว
เหมือนเวลาฉันพูดถึงรองเท้า
นี่คือรายการ
ไม่เรารู้สึกว่าเขาดีใจที่มีใครถามเขาเรื่อง
อ่ะ
เนาะเนาะ
นี้อ่ะ
เออ
มันไม่เคยมีใครถามเลย
พี่แบบ
พูดเลยค่ะพี่หนูหนูมั่นใจว่ามีคน
อ่ะฟังฟังพี่ชอบ
นี่คือรายการช่วยน้องสอบ
อยากถาม ช่วยน้องสอบให้ได้
ช่วยน้องสอบดีนะฮะ
ทำไมตอนฉันเรียนหนังสือไม่มีใคร
ช่วยน้องเด็กดีนะครับวันนี้
พูดอ่าอ่า
นะครับ ข้อสอบแบบมันจะมีวิชาอยู่แบบ สองประเภท
อืม
ผมรู้สึกว่ามันจะมีประเภทที่เป็นประเภทตามเราเตรียมตัวมาเลยอ่ะเช่นภาษาไทยสังคม
อ่าอ่า
ภาษาอังกฤษคือวิชาพวกนี้น้องเก็บเหอะ คือเหมือนกับเราต้องได้อ่ะ
อืม
อย่างภาษาอังกฤษเนี่ยประเภทแบบว่ามีคำศัพท์มาให้ว่าอ่ะสอบคราวนี้มียี่สิบคำอะไรเงี้ยเฮ้ยยี่สิบคำ
อืม
ยี่สิบคำเองนะ
น้อง เออ
ท่องไป
เออท่องไป
ต้องทำให้ได้ทำไม่ได้คือแบบไม่ได้ไม่ได้มันแบบเป็นสิ่งที่แบบ
ต้องได้
มันเป็นสิ่งที่เขาให้เขาป้อนเรามาแล้ว
อ่า
โอ้คำมอนยี่สิบคำอย่างเงี้ยเข้าใจว่าเก็บมาก่อนเนี้ย
โอ้ขมอนเขียนคำว่าโอ้ขมอน
เก็บมาก่อน
เก็บไว้ก่อน
อ่า
ใช่มันจะมีวิชาแบบยิ่งอ่านเยอะยิ่งได้ใช่ไหม
ค่ะ
ซึ่งฉันเด่นเฉพาะวิชาพวกนี้แหละ
เออ
ซึ่งดีพี่มันแสดงถึงความรับผิดชอบของเราว่าเราเราชัดเจนเราทำแล้วเราทำได้
ค่ะ
อ่า
ถูกไหมครับแต่มันจะมีอีก territory หนึ่ง
ทีเนี้ยอีกประเภทหนึ่ง
ก็คืออีวิชาที่แบบว่าปั้งแล้วก็
ระเบิดตุ้ม
ไปวัดกันในนั้นเลยเช่น
เราเรียกวิชาจะบ้าเหรอ <laughs> หนูเรียกอย่างนี้เราจะบ้าเหรอข้อสอบบ้าเลยก็เนี่ยแหละค่ะคณิตศาสตร์
ได้แก่อะไรบ้างครับ คณิตศาสตร์
วิทยา
ต่อให้เรียนเลขกอ
ฟิสิกส์
ฟิส
นี่ศิลป์ภาษาเนี่ยเจอเลขกอเข้าไปยืนนะอืมกูเอาคะแนนภาษาอังกฤษมาทดได้ไหมเนี่ย
ไม่จริงๆหลายคนเนี่ยทำได้นะเหมือนโอปอเหมือนกันคุยกันเหมือนกัน
ใช่แต่ แต่หนี
อ่า
หนีและเหมือนปิดกั้นตัวเองตั้งแต่แรก
สุดสุด สุดสุดๆใช่
พอเห็นเป็นตัวเลขโอ้ฉันทำไม่ได้หรอก
สั่งสั่งการตัวเอง
อันนี้เรื่องจริง
จริงๆครับหลายครั้งมันเกิดจากตอนเด็กๆมันมีอะไรบาดเจ็บในใจมา
นี่คือ mind over matter ล้วนๆเลยนะจริงๆใช่ไหมพี่คือเราสิงตัวเองว่าเราทำไม่ได้
จริงๆจริงๆรู้สึกไหมว่าอาจารย์คณิตศาสตร์มักจะดุและมี
นี่คือ ดุ
ดู
อีโก้
และตี
จะชอบรู้สึกว่าวิชานี้สำคัญที่สุด
ใช
ไม่จริง่นะวิชาทุกวิชาสำคัญเท่ากัน
เอ้า
คณิตศาสตร์มีความถือตัวรู้สึกไหม
ถูก
และเพื่อนที่เก่งเลขชอบแบบว่าเชิดเชิดอะ
ฉันฉันเก่งกว่า
หยิ่งผยอง
no ไม่
ใคร
พอง
จริง
หญิงพยองหญิงพยอง
ขนมาก
ไม่จริงไม่จริงข้อสอบพอสอบแบบเข้ามหาวิทยาลัยคะแนนเท่ากันนะครับ
อ๋อ
ใช่ไหมทุกคะแนน
อะไรวะ
ใช่
ไม่ใช่แบบว่าคณิตศาสตร์คูณสองไม่มีจ้ะขอโทษไม่มี
ใช่ใช่ไม่มีไม่มีไม่มีเท่ากัน
เด็กวิทย์ดูเป็นแบบ
ใช่ไหม
ดูเป็นดูเป็นกอดอะเดินมาแล้วแบบแล้วเราเราซึ่งเรียนภาษาฝรั่งเศสก็นั่งตัวรีบๆ
ไม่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 จริง
เออเออ
แบบเออเออเก่งใช่ไหมเออเออ
ก็ก็อย่าไปคิดอย่างนั้นอย่าไปคิดอย่างนั้นก่อน
เออมันเป็น
อ๋อ
นะครับแล้วก็
mindset จริง
เออเออเออจริงจริงจริงอันนี้เรื่องจริง
มันเป็น mindset แล้วก็อย่ากลัวเลขมันก็จะมีบทยากบทง่ายนะ
ๆอืมอืม
ค่ะ
มันจะมีบทยากที่ไอ้พวกวิทย์เชิดเชิดอ่ะมันก็ทำไม่ค่อยได้เหมือนกันด้วยแต่มันก็ต้องแบบด้วยรักษา
ก็ต้องเชิด
อ่
สถานภาพ
ต่อไป
เราก็ต้องแบบกดฟันแล้วก็
า อ่า
ทำได้
เออ บางทีก็ไม่ได้บอกความจริงหรอก
ใช่มันก็มีความไม่มั่นใจอยู่บางบทมันยากจริงๆนะ
อืมอืม
แล้ววิชาประเภทนี้เราดีลกับ
ครับ
เราทำยังไงคะ
มันยังไงคะพี่โอ๊ค
โอเคจริงๆเนี่ยการทำโจทย์สำคัญมากตอนอ่านเนี่ยอย่าสักแต่อ่าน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 ดูใช่ไหม
อืม
เด็กสายศิลป์มักจะใช้วิธีเรียนแบบสายศิลป์น่ะกับวิชาการอ่านสะสมอ่ะ
อ่า
ไปใช้กับวิธีการเตรียมตัวสอบพวกเลขหรือฟิสิกส์
ซึ่งเหล่านั้นเนี่ยก็คือต้องทำเยอะ
ต้องเป็นการทำแบบฝึกหัด
มันต้องทำเพราะว่าโจทย์มันจะ
ๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
มีอยู่ไม่กี่แบบ
อ๋อมันแต่ว่ามันตัวเลขมันจะเปลี่ยนไปวิธีการมันจะเหมือนเดิม
อ่า ตัวเลขมันจะเปลี่ยนไปแต่มันมาไม้ตายเดิม
ไม้ตายเดิม
อ่าผมเนี่ยได้ประมาณนี้แหละไอ้พวกไม้ตายเดิมเนี่ยที่เราเคยเห็นเราก็จะทำได้แต่มันก็จะมีเพื่อนที่
อ่าอ่าอ่า
beyond ที่เป็นคนเก่งมากๆไม่ว่าจะมาไม้ตายไหนหรือไม้ตายใหม่หรือระดับเก่งมากคือตั้งโจทย์เล่นกับอาจารย์ได้มันจะมีคนกลุ่มนี้
ไหนได้หมด คนบ้า
ซึ่ง
ไม่ไม่ไม่
น้อง ไม่ต้องไปถึงจุดนั้นก็ได้มันจะมีคนที่เขาพิเศษจริง
เพราะน้องจะไม่มีเพื่อน
ๆไม่ไม่ เขาไม่ใช่คนเลวพี่เขาแค่ชอบ
เขาจะเป็นเพื่อนกับอาจารย์เหรออ๋ออ๋อ
อ๋อเหรอเหรอก็ได้ก็ได้
สุดท้ายเนี่ยหลายคนก็แบบตอนนี้ทุกวันนี้ก็ทำงานในระดับแบบประเทศอ่ะเออเขาก็เหมาะกับไปเรียน
อืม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 
อ่
finance การ
อ่า
า
อ่า
เงินเศรษฐกิจอะไรอย่างเงี้ย
จบเอ็ม ไอทีในที่สุดอะไร
ขับเคลื่อนประเทศไป
ใช่เขาก็จะเป็นเวนั้นแต่ถามว่าเขาสูงส่งกว่าคนอื่นไหมก็ไม่เพราะบางทีเขาก็ตกภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยเขาก็มีเขาก็มีของเขาเขาก็มีจุดบอดกับกับภาษาไทยและภาษาบาลีอะไร
ใช่เข้าใจ
อ่าอ่าภาษาบาลี
อย่างเงี้ย
ภาษาบาลีเรา
สันสกฤต
โลกมันยุติธรรมเสมอ
ต้องโทรหาปอมแปมมา
ปอมแปมใช่
เออโลกมันจะแบบมี balance เสมอ
ทีนี้พี่ออกตั้งเป้าเลยไหมคะว่าจะเป็นหมอตอนเด็กๆรู้ได้ยังไงว่ามันจะมาเป็นหมอ
ครับ ไม่ฮะไม่ครับ บอกเลยว่าไม่มีใครบังคับ
อืม
ที่บ้านเนี่ยไม่เคยสอนว่าอาชีพไหนสูงส่งกว่าอาชีพไหน
อ่า
ค่ะ
และคุณต้องเป็นอันนั้นอันนี้ไม่มีเลยมีทัดทานด้วยซ้ำไป
อ่า ว่า
อยากเป็นหมออ่ะรู้หรือยังว่าหมอทำไง
อืม
คุณแม่ถาม
นี่ อ่า
อ่าเพราะคุณแม่เป็นหมอฟัน
ค่ะ
บอกไม่เหมือนแม่นะอย่างแม่คือหมอฟันคนละคณะนะ
อืม อืมอืม
อืม
อันนี้คือรู้ตั้งแต่ประถมต้นเลยนะ
ว่าจะทำอะไร
ปหนึ่งปสองนี่รู้แล้วนะ
จริงเหรอ
ว่าคนละคณะคนละเรื่อง
อ่ะรู้เลยตั้งแต่ปหนึ่ง
อ่า คุณแม่บอกเลยหมอฟันกับหมอคนละอย่าง
ในขณะที่ฉันแยกไม่ได้
แต่นี่ไงเราว่าอะความคล้ายอย่างหนึ่งคือเหมือนแม่เราเป็นนักร้องเงี้ย
อืม
สิ่งที่เราได้เพรพมาก่อนก็คือว่าเป็นนักร้องไม่ได้สบายนะ
อ่าใช่รู้หรือยัง
รู้หรือยังว่าเป็นนักร้องต้องรับผิดชอบอะไรบ้าง คือมันก็เลยทำให้
อ่า
mindset ของเราอ่ะ ไม่ได้มองแค่ว่าหุยเราจะต้องเป็นสิ่งนี้เพราะว่ามันสวยหรูมันอย่างนั้นมันอย่างนี้
ใช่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 
แม่เราสอนมาเหมือนกันหมดแล้วพวกเราทั้งสามคน end up เหมือนแม่หมดเลย
ไม่เหมือนกันเลย <laughs> เอาเหรอ
end up ทำอาชีพเดียวกับแม่ทั้งสามคนรู้ยัง
เออเออเออนั่นดิเฮ้ยงง <laughs> เรื่องมันก็งงๆนิดนึง
อ่ะแล้วเราเจอได้ยังไงรู้สึกว่าทำไมเออ
ตอนไหนเออที่มาคลิกว่าแบบเป็นหมอดีกว่า
ผมรู้สึกผมเลือกจากความถนัดเลยนะผมเป็นเด็กที่เป็นเด็กวิทย์
ค่ะ
ที่เก่งภาษา
อืม
เป็นคนมีพรสวรรค์เรื่องการอ่านหนังสือเร็ว
อืม
ผมมีทักษะความจำแบบ photo memory อ่ะคือแบบเหมือนอ่านแล้วเป็น
อ่าเข้าใจคือ
เป็นจำเป็นแผ่นๆ
มาเป็นหน้านั่นแหละ
ถ่ายรูปถ่ายรูปเข้าหัวถ่ายรูปเข้าหัวอย่างเงี้ยเก่งแต่ว่าคิดซับซ้อนเนี่ยไม่เก่งพวกแบบฟิสิกส์อะไรที่มันยากๆเลขโจทย์
มานะอ่า อืม
advance ไม่ถึงนะผมก็ไม่ได้เหมือนกันและเราต้องยอมรับนะครับว่าไอเนี้ยเราไม่ถนัด
อืมอืมอืม
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นผมไปเรียนวิศวะก็ไม่เหมาะ
อ
อ่า
อ่าผมจะไปเรียนแบบบัญชีเศรษฐศาสตร์แบบ
ืม
finance ก็ไม่ได้อะเราไม่ได้เก่งเรื่องนั้นอะไรเงี้ยแล้วผมเป็นคนชอบชีววิทยามากผมเป็นแบบ
อืม
อินกับสิ่งมีชีวิตและระบบ
อินกับการผ่ากบอ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่ คนชอบแบบไปตีความเด็กวิทย์ว่าแบบโอ้สนุกผ่ากบอย่างเงี้ยเหรอไม่ใช่เราไม่ใช่คน
นั่นคือหนูโตหนูโตมาแบบนั้นพี่
อันนั้นฉัน
โมเมเราไม่ใช่คนบ้าโมเม
หนูรู้สึกว่าเด็กวิทย์อะเด็กวิทย์อะกบ หนูรู้สึกว่าอย่างนั้นมาตลอด
บ้าเหรอ ฆาตกรเหรอบ้าไม่ใช่ เราแค่
เขาเรียนอะไรกันน่ะไหนเล่าสิในห้องชีวะนั้นน่ะ
เลยเออไม่เคยได้เข้าห้องชีวะเลยพี่
ที่สนุกที่บอกว่าสนุกเนี่ย
หนูไม่เข้าใจ
สนุกเหรอบทเรียนแรกของชีวะที่เปิดโลกผมเลยนะคือเรื่องของอาณาจักรสัตว์และพืช
อ๋อ
มันเป็นการสอนพี่ว่า
นี่คืออารันนะ
โลกเนี้ย มันเกิดโลกเนี้ยมันเกิดมาจากอะไรจากเซลล์เดียวเนี่ยมันกลายมาเป็นอะไรแล้วมันจะเรียงเป็นแบบพวกแบบไฟลัมต่างๆอะ
อ่ากลายเป็นอะไร
advance ขึ้นเรื่อยจนมาเป็นมนุษย์อย่างพวกเราอย่างเงี้ย
อ่า
มันเหมือนกับ
นี่คือมีความสุขมาก
เปิด
มันคือบท
เปิดโลก
โลกทัศน์สุด
เดียวมันคือบทเดียวที่แบบเหมือนเห็นโลกทั้งหมดอะว่าอ๋อสิ่งมีชีวิตในโลกเนี้ยมันมันมาจากอะไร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 อย่างเงี้ย
เออ เออ
แต่นั่นไม่ใช่ทั้งหมดของชีวะเด็กๆคนอื่นอาจจะเข้าใจว่าโอ้เรียนหมดโลกแล้วจบไม่ใช่นั่นคือจุดเริ่มต้น
เออเออ เออ
เราก็จะเจาะลึกเข้าไปในระดับแบบเซลล์ระดับแบบการทำงานของระบบร่างกายของอะไรอย่างเงี้ย
ๆซึ่งพี่สนุกกับการที่จะเรียนรู้เหล่านั้นเพิ่มไปเรื่อยๆ
ก็เราชอบมันไม่ผิด
อืม
อืม
ผมก็เหมือนเด็กคนอื่นนะคือชอบอะไรแบบชีวะอย่างเงี้ยมันไม่ใช่สิ่งคูลหรอก
อืม อืมอืม
เอ่อแต่แต่เราถนัดน่ะ
ก็เนิร์ดๆนิดนึงพี่
อ่านึกออกนึกออก
มันเนิร์ดมากถูกป่ะ
มันก็เนิร์ดๆ
ความถนัดมันมาทาง
แต่
นิดนึง
นี้
แต่เพื่อนผู้ชายหลายคนนะเป็นแบบเฮ้ยมันไม่คูลอ่ะกูไม่เก่งเว้ยอย่างเงี้ย
อ่า อ๋อ
เออเออใช่
มีนะนึกออกไหม
นี่ไง
ใช่ต้องไม่เด็กหัวโจก
ต้องแบบดื้อต้องแบบอะไร
ดื้อ
เออต้อง
อย่างเงี้
อ่าต้อง
ดื้อ
ยซึ่ง
สอบตกเบา
บางทีเสียโอกาสนะมันเหมือนกับเฮ้ยก็เราเก่งอันเนี้ยแล้วไงอ่ะ
ๆอ่าจริง อืมอืม
ใช่ไหมเออก็เราเก่งแบบเนี้ยนะครับ
เราก็ยอมรับตัวเอง
เรายอมรับตัวเองอะไรที่เราอ่อนเราก็รู้
อืม
ใช่ไหมสุดท้ายผมก็เฮ้ยเก่งภาษาเก่งชีวะเคมีอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเออเรามาทางสายนี้นะ
ก็ชัดชัดอยู่นะ
ใช่ครับแล้วก็ตอนเด็กๆจะคุยกับผู้ใหญ่
อือฮึค่ะ
บ่อยๆ อาจจะโชคดีมีญาติพี่น้องเยอะก็ลองคุยกับหลากหลากหลายสายอย่างคุณพ่อก็วิศวกรก็เคยไปเจอเพื่อนคุณพ่อกลุ่มคุณพ่อการทำงานของคุณพ่ออ่าคุณพ่อเนี่ยเป็นคนคุยกับเราเหมือนผู้ใหญ่ตั้งแต่เด็ก
อ่า อืม อืม อืมอืมอืม
ค่ะ
บอกคุณพ่อคือวิศวกรตัวจริงครับเป็นแบบ
อืม อ่า
อาชีพของพ่อผมคือสร้างโรงไฟฟ้า
โอเค
จริงจังมากแล้วพ่อหนีไปทำงานด้วยโมเม
โอ้โห
ไปตามแบบแหม่เมาะ บางกรวยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> บางปะกงอะไรเงี้ยไปดูแบบ
โรงงานไฟฟ้าต่าง
ไปสร้างโรงไฟฟ้า
โรงไฟฟ้าต่างๆใช่แล้วพ่ออธิบายด้วยอ๋อนี่พ่อทำโรงพลังน้ำนะตอนปีนี้พ่อทำโรงถ่านหินนะอันนี้มันมาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เราก็นึกในใจว่าแค่ฟังปวดหัวเลยอะเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าเราจะเป็นวิถีชีวิตนี้
เออ สนุกอ่า
ๆค่ะ
เราชอบสิ่งมีชีวิตมากกว่า
อืม
เออเราแบบรู้สึกว่าเรามี passion กับการเรียนเรื่องสิ่งมีชีวิตเรื่องกระแสไฟฟ้าหรือเรื่องแบบอะไรอะพีทาโกรัสอะไรพวกแบบว่าใช่ไหม
มากกว่ากระแสไฟฟ้าที่เรามองไม่เห็น
พูดจริงๆนี่อยากช่วยเสริม
ตรีโกณมิติ
อยาก
มาก
อะไรอย่างเงี้ย
ช่วยแต่ไม่
แต่ไม่มีศัพท์
เออ
ไม่มีศัพท์อยู่ในหัวเลยสองคน
ไม่ ไม่อิน หรือจะไปเวแบบดาราศาสตร์อะไรเราก็ไม่อินอ่ะเรารู้สึกเราชอบสิ่งมีชีวิตเออเราก็เลยคุยกับอาจารย์คุยกับอาจารย์แนะแนวเลยนะ
อ่าอ่าอ่า อืม
ค่ะ
เออจริงๆชั่วโมงนี้มีประโยชน์นะครับน้องๆบางคนจะเบื่อบางคนชอบโดดไหม
แนะแนวเป็นช่วงเวลานั่งเล่นๆ
นั่งแล้วก็แบบชิล
ไม่ทำอะไรมีอะไรจะถามไหมไม่มี
ทาแป้งทาปาก
ไม่เคยมีกับครูแนะแนว
อ่า
จริงๆแล้วครูแนะแนวนั้นมีประโยชน์
มีประโยชน์
มีประโยชน์นะผมเข้าไปหาเลยแล้วเชื่อไหมว่าคุณครูแนะแนวทุกคนมักจะมีจิตวิญญาณของความแบบมันคืออาชีพของท่านน่ะ ผมก็ถามเลยผมไม่รู้จะเรียนอะไรดี
แนะแนว อืม
มันแบบ ผมรู้สึกมันก้ำกึ่งอะถ้าเราเก่งเลขด้วยเก่งอะไรมันก็จะดูครบเครื่องใช่ไหมครับ
อืมอืม
ผมก็บอกเฮ้ยชาร์ตออกเนี่ยสายแพทย์ไงท่านบอกอย่างนี้นี่คือกว่าจะรู้ตัวก็คือประมาณมสี่มห้าประมาณเนี้ยท่านก็บอกว่าเฮ้ยสายแพทย์เนี่ยใช้ภาษาเยอะนะ
อืม
ค่ะ
เราต้องอ่านข้อมูลเยอะเป็นคนอ่านเร็วได้เปรียบ
อืม อืม
อืมแล้วก็มีเคมีมีชีวะเป็นพื้นฐานใช่นะ ลองสิแต่เราก็ไม่มั่นใจนะครับคือด้วยใจอ่ะคณะแพทย์เรารู้สึกว่า
ยากมาก
มันเกินเอื้อมอ่ะตอนนั้นเป็น
นี่ก็เป็น mindset อีกแบบหนึ่งที่เรามอง
อ่ะ
mindset เหมือนกันว่า
ว่าแบบ
ไม่มีวันเอ็นติด
ไม่ได้หรอก
ยากมากยากมากยากมาก
อืม
เอ็นว่ะ
เอ็นไม่นี่เอ็นเหมือนกันไม่เป็นไรครับ
เอ็น
แล้วก็เหมือนกับคะแนนมันสูงมากนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ก็ก็คุยกับคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่ก็ถามก่อนอ่ารู้ยังเหนื่อยนะนู่นนี่นั่นอะไรเราก็เฮ้ยเรารู้สึกว่าได้
อ่า อืม อ่า
อ่าคุณพ่อคุณแม่ก็อ่างั้นสอบไม่ต้องไปกลัวถ้าแน่ใจอย่ากลัว
มุ่ง อ่า
คนอื่นก็ทำเราก็ทำได้
การเตรียมตัวที่จะสอบแพทย์ให้ได้เนี่ยมันมีวิธีการเตรียมตัวยังไงบ้างไหม
ผมว่าอันเนี้ยแต่ละคนเนี่ยต่างกันมากเพราะว่าพอเป็นระดับเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยเนื้อหามันจะค่อนข้างแบบ
อืม อืมอืม
อัดแน่นแพทย์เป็นคณะที่สอบเยอะมากครับ
อืม
สอบมันทุกอย่างทุกสิ่งสอบ
สอบมันทุกอย่าง
สังคมภาษาไทยภาษาอังกฤษอะไรแบบ
สอบทุกสิ่ง
ทุกอย่างอ่าเต็ม steam
หมด วิทย์ทุกแขนง
วิทย์ทุกแขนงบวกด้วยความถนัดทางแพทย์เข้าไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็มีแบบอะไรนะตรรกะเชื่อมโยงอะไรไม่รู้เดี๋ยวนี้เด็กๆก็สอบหมดเลยอ่ะ
แค่ฟังก็เหนื่อยแล้วค่ะ
เออ
เออนะฮะซึ่ง ทริคแต่ละคนไม่เหมือนกันอันนี้พี่คงบอกไม่ได้ว่า
อ่า อืมอืม
โอ้เคล็ดลับสุดยอดห้าเคล็ดลับไปสอบแพทย์ติดชัวร์อะไรเงี้ยไม่มีวันออกมาจากปากพี่แน่นอน
อืม
<laughs> เราต้องรู้ว่าเราเก่งอะไรอย่างผมเนี่ยต้องยอมรับว่าพอเราจะเป็นการสอบแข่งขันบางทีมันต้องมีการกวดวิชาเนาะ
อ่าอ่า อืมอืม
อืม
มีเพื่อนบางคนที่ไม่กวดเลยแล้วเข้าได้ก็มีแต่นั่นเขาต้องแบบทำงานหนักนะเขาต้องเหมือนสรุปเองทำเองทุกอย่าง
อืม อืมอืม อ่าอ่า
บางคนการเรียนรู้เขาเป็นแบบนั้น
เป็นแบบนั้น
อืม
แล้วมันยั่งยืนเขาก็ทำ
อืม
แต่เรารู้ตัวว่าเราไม่ได้ขนาดนั้นเออเราเราไม่ได้เก่งขนาดแบบมาสรุปเองได้แล้วไม่ได้อึดนะขนาดนั้น
อืมอืม
อืม
เราก็มีกวดวิชาบ้าง
อืม
วิชาที่เราสอบเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยก็แบ่งกันเป็นสองอย่างเหมือนกัน คือวิชาที่เราอ่อนกับวิชาที่เรามั่นใจ
คือ อ่
ใช่ไหมครับ
อืม
า
ถ้าเราจะเอาคณะแบบที่คะแนนมันสูงมากๆเราต้องเก็บทุกวิชาครับ
อืม
คณะที่ ต้องการวิชาเยอะๆเนี่ยวิชาที่เรามั่นใจเราต้องได้ในระดับเหนือ
เหนือ
ค่าเฉลี่ย
เหนือ
average อ่า
เหนือธรรมชาติ
เหนือ <laughs>
ต้องต้องให้ได้นึกออกไหมเออจริงๆต้องแบบเหนือ
ฉันมาสายนี้ อ่าเหนือไปเลย
ไปเลยอะไรเงี้ยเราก็อาจจะไปเรียนโปรแกรมที่มัน advance มัน
อืม
อ
มีกวดวิชาหรื
อืม
่า
ออาจารย์ที่เขาสอนแบบ
advance ไป
สำหรับคนที่
ขึ้นไปอีก
เลย
มั่นใจอะเราเก่งอันเนี้ย
อ่า
อ่าสมมติชีวะเคมีเรารู้สึกเรามั่นใจ เราเรียนกับคนที่สอนแบบ อะคอยยากเอาเนื้อหาปีหนึ่งอะอะไรเงี้ยแบบเหมือนมันจะมีความทะลุนิดนึงอะไรเงี้ยซึ่งอันเนี้ยเราต้องได้อ่าแต่ผมไม่เก่งเลขผมก็ยังยืนยันเลขไม่ค่อยเก่งฟิสิกส์ก็ไม่เก่ง
สุดไปเลย อ่าอ่าอ่า อ่า
อย่าทิ้งนะน้อง
อืม
นะฮะบางคนก็แบบ
ไม่เก่งก็งั้นก็
ไปกา
อ้อ
ช่างมัน
คอไปกาคอควายทั้งหมด
กาคอควายล้วนอะไรเงี้ยไม่ได้เราไม่ใช่ลิงชิมแปนซีเราไม่ต้อง ถึงนี้
พี่ทำจริงๆนะ
ถึงแม้จะมีงานวิจัยว่าลิงชิมแปนซีกาคอควายล้วนเราได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่เราแบบไม่สิ้นหวังขนาดนั้น
ฉันบอกเลยเขาไม่ใช่คนดี เขาไม่ใช่คนดีหรอกค่ะ
เดี๋ยว
ทำไมล่ะ
คุณ
หมอ